มาพบกับ JK โน นะคะ ในคลิปนี้ JK โน นำเสนอบ้านพร้อมที่ดินเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว อยู่ในตัวเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะ เจ้าของขายเองค่ะทุกท่าน เข้าซอยไป หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ก็จะเจอบ้านหลังนี้เลยค่ะทุกท่าน มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางค่ะ ปลูกพืชผักสวนครัวได้ ปลูกไม้ผลได้นะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยอยู่แบบสไตล์บ้านสวนเหมาะแก่การ ท่านที่ชื่นชอบธรรมชาตินะคะ เพราะมีพื้นที่กว้างๆให้เราปลูกต้นไม้อีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ เนื้อที่ขนาด สอง งานค่ะ ราคา สองล้านสองแสนบาท ตัวบ้านมี หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะคะ สองล้านสองแสนบาท สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ในการนัดหมายเข้าชมแปลงจริง ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายนะคะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ